สักครู่ครับท่านผู้ชม สักครู่สักครู่สักครู่ แป๊บแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ โอเคแป๊บเดียวเมื่อกี้ไปทำธุระครับ เดี๋ยว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบผมครับกับ Ro bie ครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างเรือนดอกไม้ครับ ตะกี้ผมไปทำธุระครับ ผมเลยออกจากเกม ผมมาสอนสร้างเรือนดอกไม้ครับ ง่ายๆครับ โอเค สวยมาก บล็อกที่ต้องเตรียมคือบล็อกคอร์สสีขาวบันไดคอร์ส cobblestone แล้วก็บล็อกอันนี้นะครับ แล้วก็กระจกบล็อกกระจกแผ่น glowstone แล้วก็กระถางดอกไม้ แค่นี้เลยนะครับ โอเค อย่างแรกวางบล็อกคอร์สสีขาวครับ สูงสามบล็อกหนึ่งสองเดี๋ยว ใช่ใช่หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ทุบตรงนี้ออก แล้วก็ทุบออก โอเค วักตรงนี้สองบล็อกครับ นี่ สองบล็อกสองบล็อกหนึ่งสอง สาม แล้วก็ ระดับนี้ อย่างนี้ โอ้ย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 เกมเกมเกม เกมค้างครับ โอเค โอเค ทุบด้านนี้ออกเลย คลิปนี้ออกจะได้ยินเสียงพัดลมครับ ต้องขออภัย กันด้วย ผมร้อน หนึ่งสอง สาม ประมาณนี้ ประมาณนี้ สักครู่ โอเค ทุบตรงนี้ออก จะได้ลักษณะมาประมาณนี้นะครับ โอเค เอาจะวางทำไม โอเค ให้เราเอาบล็อกนี้มาเลยครับ วางกั้นตรงนี้ โอเค วางกั้นข้างหน้านี้เลย โอเค วางได้อย่างนี้ปุ๊บให้เราวางยาวมาสิบสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม โอเค ต่อมาก็ฝั่งนี้เลยครับ สิบสามบล็อกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็วางปิดข้างหลังเลย ใครจะเอาเป็นแบบข้างหน้าก็ได้ครับ เป็นประตูหลังครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องทำตามผมก็ได้ แต่ผมเอาปิดไปเลยครับ ผมไม่ทำประตูหรอก ขี้เกียจ ได้ลักษณะงี้ปุ๊บ เดี๋ยวสักครู่ ได้ลักษณะงี้ปุ๊บ ให้เรากระจกบล็อก วางเลย โอเค วางปิดไปเลยด้านข้าง โอเคครับ โอเค วางโต๊ะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใต้คลิปครับ โอเค วางต่อไปเรื่อยๆ อืม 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 โอเค วางอีก เมื่อกี้ร้องเพลง ติดเพลงอิน อินโทนผม เป็นเพลงของ เอ็น ซี เอส วางพร้อมกันเลย เพื่อความไม่เสียเวลานะ โอเค แป๊บหนึ่ง มันวางยากอย่างวะ คลิปแหลกไปต้องขอ อภัยประทานโทษอย่างสูงเลย โอเค ผมจะไม่ตัดต่อไหมอย่างไงครับ ขี้เกียจตัดต่อ รอนาน โอเคครับ ยังอัดอยู่ไหม โอเค ยังถ่ายอยู่ คิดว่าเด้ง โอเคครับ อืม ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ สักครู่ โอเคครับ ข้างหลังนี่จะเอาเป็นประตูก็ได้ แต่ผมปิดนะครับ ใครจะทำตามผมก็ได้ หรือใครจะ ออกแบบแบบเองไงก็ได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ซับผมกำลังน้อยอยู่ช่วงนี้ ผมอาจจะทำ กิจกรรมจิต กิจกรรมแจกสกิน สาม ดี ก็ได้ ถ้าซับผมเพิ่ม เยอะๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม พอได้มาลักษณะนี้ปุ๊บ ให้เราทุบวาง cobblestone เลยนะครับ เอา ทุบวาง cobblestone เลย วางให้เต็มครับ โอเคครับ วาง cobblestone ไปเลย โอเคครับ อือหือ ได้ยินเสียงพัดลมแรงครับช่วงนี้ ร้อน อาจจะลงคลิปช้านะครับ ไม่มีเวลาลงช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างเต็มที่ สักเท่าไหร่ เพิ่งพากย์ไทยเสร็จเมื่อกี้เอง แต่ผมยังไม่เอาลงเนาะครับ หนัง พากย์ไทยการ์ตูนไหมครับ โอเค ยังถ่ายอยู่ โอเคครับ วางไปเลย โอเค โอ้ โอจะไม่ค่อยมีอะไรพูด ไอเรือนดอกไม้นี่ก็สวยมากครับ คิดเองเลย คิด คิดได้ตั้งนานเลย แต่ยังไม่เอามาสอน ขี้เกียจอยู่ครับ เกียจอัด ยังไม่มีเวลาหรอก ขี้เกียจด้วยซ้ำ ยังไม่มีเวลาด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเอาชีวิตรอดตัวหลังครับ วันนี้ก็ว่าง กะจะมาอัดคลิปแบบนี้ลง YouTube สักหน่อย ใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ แต่อย่าเอายากเกินนะ ไม่ถนัด โอเค เกือบเสร็จละท่านผู้ชม อีกนิดเดียว ยังถ่ายอยู่ไหม โอเค คิดว่าเด้งครับ อืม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 โอเค ได้มาลักษณะอย่างนี้ปุ๊บ โอเค วางกระจกแผ่นด้านหน้าเลย โอเคครับ วางไปเลย โอเค วางไปเลย โอเค ได้จะได้ลักษณะมาประมาณนี้ครับ ให้เรา ตูมาครับ ตูอันนี้ ปิดด้านนี้ โอเค ได้ประตูหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอนอนก่อน มันมืด ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอ้ย รีบมืดสิ เสียเวลาหมดนะเนี่ย เสียเวลาคนแคสเกม รีบมืด อืม โอเค นอนครับ นอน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  นอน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  โอเค ต่อมาให้เราเอาบล็อก บันไดคอสีขาววาง กับด้านแบบนี้ เดี๋ยว วางกับด้าน อันสุดท้ายไม่ต้องวางครับ ให้เราวางอย่างนี้ แทน โอเค วางไปเลย วาง วาง โอเค ให้เราเอา อันนี้มาแล้วก็ทุบด้านกลางออก วางแสงนี่แทน กลางยังวะ กลางแล้วแหละ เอา แล้วก็ทุบด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค พอวางได้ปุ๊บ ให้เราเอากระถางดอกไม้เลยนะครับ นี่ วาง วางไปเลย โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราจะวางเร็วๆ โอเคครับ โอเค จะได้ลักษณะมาประมาณนี้ ให้เราบล็อกดิน หรือใครจะไม่ต้องวางก็ได้ข้างใน ผมอยากวางครับ มัน สมดุลดี ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาดอกไม้ที่ท่านชอบมาเลย เจ้าดอกนี้ก็แล้วกัน เอาดอกสีแดงอย่างเดียวของผมครับ ใครจะเอาสลับสีก็ได้ ชอบสีแดงอย่างนี้ วางประมาณนี้ปุ๊บ ต่อมาก็คือเอาบล็อก เอ้ย ไม่ใช่บล็อก ดอกไม้สีเลย สีเหลือง แดง ฟ้า ม่วง ขาว แดง อันนี้ แล้วก็อันนี้ วางเลยครับท่านผู้ชม อืม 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 ใครจะเอาเป็น เป็นฟาร์มข้าวก็ได้ หรือไม่ก็บ้านกระจกครับ ไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้แบบผม ผมจะเอาดอกสีฟ้าเออ อันนี้อาจจะเป็นพวก ต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้นไม้ ต้นไม้ โอเคครับ อาจจะเอาเป็นต้นไม้ โอเค เป็นต้นไม้ข้างหลัง ต้นหนึ่ง เอาต้นไหนดี ต้นต้นต้นนี้ก็แล้วกัน ปลูกได้ไหม โอเคได้ ก็ต้นโอ๊กนี่หว่า เออ ช่างมันเถอะ โอเค ต่อมาก็คือ เอาดอกไม้ สีไหนก็ได้แถวนี้ จะเป็นฟาร์มอ้อยก็ได้ หรือไม่ก็ฟาร์มข้าวก็ได้ นะครับ แล้วแต่ท่านชอบ อือฮึ โอเค โอเค จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่ เรือนดอกไม้ นี่คือเรือนดอกไม้ ต่อไปก็เหลือตกแต่งด้านนอก ให้เราเอาบนเมลมานะครับ บน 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 บนเมล โอเค วาง ปลูกอ้อมเลย โอเค ผมจะปลูกแค่นี้ก็แล้วกัน เกลียดไปปลูกหลังบ้าน โอเค ใครจะปลูกต้นไม้ก็ได้ เอา เอาเป็นต้นเชี่ยนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด ท่านผู้ชม โอเคครับ นี่ โอเค ปลูก ใครจะปลูกเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ผมไม่ปลูกเยอะแล้วนะ มันรกบ้าน ยังไงไม่รู้ อ๋อ มันรกเรือนดอกไม้ยังไงไม่รู้ โอเค โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเรือนดอกไม้ ใครจะเอาเป็นฟาร์มอ้อยหรือเป็นฟาร์มข้าวก็ได้ข้างในหรือเป็นบ้านกระจกก็ได้ โอเค จะมาแบบนี้ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่วงนี้ Subscribe ผมน้อยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย